สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายคอมเมนต์มาหลายๆก็ได้จ้าพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะจ้าเนาะมื้อนี้มาพ้อกันในวันออกพรรษาเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายไพศรี ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะจ้ากลับไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า2ตัวบนชุดเต็มงวดที่แล้วแอดไทยลีลาเพิ่นให้27ออก72เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้2ตัวบนชุดเต็มว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นเด่นว่าซั่น9กับ0ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา2ตัวก็มี91 92 96 98 01 02 06และ08ขอให้โชคดี ขอให้ทุกคนมีโชคทุกวันว่าซั่นจากแนวทางของไทยลีลา2ตัวบนชุดเต็มเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้จ้า อันนี้2ตัวล่างงวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ2ตัวล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางไทยลีลาเพิ่นบอกว่าเด่น1กับ3ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นก็ให้มา16 17 19 36 37และ39ขอให้ทุกคนมีโชคทุกวันเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทาง2ตัวล่างชุดเต็มไทยลีลาจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าคู่โตดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคู่โตดบนของแอดมรกตเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วหลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเนาะ90 91 92 95และ98จากแนวทางคู่โต๊ดบนแอดมรกตจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางแอดมรกตอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า ดับบน ขึ้นแรมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดนี้ดับบน2ว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทาง ดับบนขึ้นแรมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ข้างขึ้นแรมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าอีหยังเนาะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นล่างวันจันทร์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้3กับ4ว่าซั่นจ้าหน่วยล่างวันจันทร์ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของ เพิ่นเนาะจ้ะก็พิจารณาเป็นแนวทาง 3 กับ 4 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้ะ1/11ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของลูกพ่อโสธรว่าซั่นจ้ะเด่นบนว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะเด่นบนงวดนี้เพิ่นให้9กับ7ว่าซั่นจ้ะมาตัวใดตัวหนึ่งจากแนวทางเด่นบนลูกพ่อโสธรเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า มาสองตัวบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เขา7กับ2เนาะจ้ายายไพศรีก็เลยเอามาให้เบิ่งงวดนี้เนาะจ้ะเนาะเป็นงวดแรกที่ยายไพศรีลงให้เบิ่งก็จากห่างหายไปโดนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็มีหลัก10ก็มี9กับ5ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหลักหน่วยก็4กับ3ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็เป็นพิจารณาเป็นแนวทางได้จ้ะเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางลูกพ่อโสธรเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะตัวหนังสือลายเส้นแบบนี้ยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งออก72เนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขประมูลว่าซั่นจ้า507ข้างล่าง17ข้างบนวิ่ง0ข้างล่างวิ่ง1ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้า อันนี้ก็ อาจารย์อันเจ้าเดียวกันเนาะจ้าเพิ่นก็เอามาเพิ่นบอกว่าบน507แล้วเพิ่นก็แยกมาให้เนาะจ้ะเนาะ07 50และ57ล่าง7117เพิ่นจอบสอบกับจวดจาดฟาดบึ้มเขามาสองงวดแล้วเขามาสองงวดอีหลีจ้ะยายไพศรีเห็นเอาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขยอดเฮงว่าซั่นจ้างวดที่แล้วยอดเฮงเพิ่นให้เนาะจ้ะพี่น้อง2กับ3ว่าซั่นออก372ว่าซั่นงวดนี้110หน่วยบนว่าซั่นจ้ะพี่น้อง2 3 5คือเก่าจ้ะพี่น้องกะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางยอดเฮงจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามแนวทางยอดเฮงอยู่กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้3ตัวบน JP ว่าซั่นจ้ะพี่น้องก็ไปจับเบิ่งเนาะจ้ะแคปหน้าจอไปจับเบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะหลักร้อยเพิ่นก็มี6 7 2หลัก10 5 6 1หลักหน่วย0 1 5ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าจากแนวทาง3ตัวบน @JP จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุด2ตัวบนงวดที่แล้วให้เขา72ตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะของ @JP เนาะจ้าเนาะมาเบิ่งงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ2ตัวบน @JP ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้มา43 44 45 53 54และ55จากแนวทาง2ตัวบน @JP ว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดรอหรือว่าติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรใหม่ใบดำว่าซั่น1พฤศจิกาว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะสูตรใหม่ใบดำแอดโด8ทิศเนาะจ้างวดนี้3ตัวก็817 827 837 2ตัวเพิ่นก็82 81และ83จากแนวทางสูตรใหม่ใบดำแอดโด8ทิศว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้2ตัวเพิ่นเน้นๆว่าซั่นจ้าเม็ดเดียวปังๆ8228จากแนวทางแอดโด8ทิศว่าซั่นเพิ่นจัดชุดเดียวเน้นๆมาให้ก็คือ8228เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ผีเสื้อเทวดาให้โชคว่าซั่นจ้า สองตัวบนล่างเนาะจ้าพี่น้อง ก็มี 08 10 88 98 43 04 14 84 94 23 02 12 82 92 และ 29 จากแนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคจ้า ผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนอินทรเทวนครว่าซั่น งวดที่แล้ว 3471 เข้า 3 กับ 7 เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งงวดนี้จ้า 1 พฤศจิกา เด่นบนเพิ่นก็ให้มา 9258 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ามาได้ทั้ง 1 ตัว 2 ตัว และ 3 ตัว จากแนวทางของเด่นบนอินทรเทวนครเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์แฟกว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 27 บนอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่าง เข้า 38 ข้างล่าง เข้าให้ 27 ออก 72 ข้างเทิง มาเบิ่งงวดนี้ว่าอาจารย์แฟกเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แอดแฟกเพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นบอกว่าให้มาเนาะจ้าพี่น้อง 05 06 15 16 25 และ 26 ผู้ใดติดตามแนวทางเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์กลมเกตนุตติเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่น 10 หน่วยบน 3 กับ 7 ว่าซั่น เข้า 7 กับ 3 เนาะจ้า ข้างล่างกับเข้า 3 ออก 38 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาไปเบิ่งจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้า 10 หน่วยบนว่าซั่นกับ 10 หน่วยล่าง ข้างบนก็ 0489 มาตัวใดตัวหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ข้างล่างก็ 1479 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของอาจารย์กลมเกียรตินุติเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า วัดดวงตัวเดียวของแอดซุยเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้ 5 ตัวเดียวแคนๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นตัดแยกออกมาให้แล้วเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า คู่โต๊ดบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 พฤศจิกา 58 กับ 59 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางคู่โต๊ดบนเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของบัวคำศรีว่าซั่น งวดที่แล้วหลุดก็เลยบ่เอามาให้เบิ่งเนาะจ้า งวดนี้ตามต่อเลยเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 3 ตัว 894 325 ว่าซั่น สองตัวเพิ่น 94 25 89 และ 65 จากแนวทางบัวคำศรีจ้าพี่น้อง คลิปนี้จะยาวแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า แล้วยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า